คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับในคู่มือของการทำนามบัตรให้สวยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ จริงๆแล้วก็คือคู่มือสำหรับคนทำร้านอาหารนะครับต่อจากนี้เนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องการเปลี่ยนรูปเนี่ยนะครับผมจะมีส่วนสำคัญตรงนี้นะครับที่จะให้พวกเราดูก่อนอย่างเช่นตรงนี้เนี่ย เบอร์โทรถ้าเราใช้เบอร์นี้เราก็ใช้เบอร์นี้นะครับสมมุติว่าผมให้ดูว่า เบอร์โทรเนี้ยถูกต้องแล้วแต่บังเอิญว่าเรามีอีกเบอร์โทรหนึ่งซึ่งใช้ติดตัวประจำเลยแล้วก็ อยากจะเปลี่ยนละเราก็มาแตะนะครับเราก็มาแตะตรงนี้ถ้าแตะตรงที่เบอร์โทรมันจะกดให้เราโทรได้สะดวกคือเวลาที่เราส่งนามบัตรของเราเนี่ยให้กับลูกค้าหรือว่าเขาไปเปิดอยู่ในแอปชุมชนแอปชุมชนคือแพลตฟอร์มนะครับเขาก็จะเลือกว่าเออถ้าเกิดไปหมู่บ้านเนี้ยเจอร้านเราแน่เขาอยากจะกดโทรบอกว่า โอนตังไปแล้วนะสั่งรายการนำนี้ได้รับออเดอร์ยังอ่าจริงๆเราอะกำลังจะโทรกลับไปเลยว่าเราได้รับแล้วพอดีเขาโทรมาก่อน หรือว่าบางทีแล้วเนี่ยเราไปโปรโมทอยู่นะฮะด้วยนามบัตร เขาก็กดโทรมาได้เลย นะครับเราอาจจะเปลี่ยนเบอร์ก็ได้หรือใช้เบอร์นี้ก็ได้ถ้าจะเปลี่ยนก็แตะนี่นะครับแล้วก็แก้ไปเลยนะครับ แตะแล้วก็แก้เลยนะครับสมอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับสมมติต้องเปลี่ยนไปนะครับมันก็บันทึกเลยตามนี้เห็นไหมลงท้ายสามสามไลน์ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราแตะไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะติดต่อเราด้วยไลน์ได้เลยถ้าเกิดว่า เขายังไม่ได้ add friend กับเรานะครับเขาอยาก add friend นะเราก็รู้นะครับก็คือเป็นการทำให้เกิดทางลัด อีเมล คงไม่เหมาะแล้วนะครับแล้วก็ Facebook เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็น เพจร้านเราหรือว่าเป็นโปรไฟล์ร้านเรานะครับอันนี้เดี๋ยวพอแตะเปลี่ยนนะครับก็ใส่ไป Copy มานะฮะ Copy ชื่อนะครับ Facebook เราเอามาใส่เวลาคลิกตรงนี้มันก็จะไปที่ Facebook หรือว่าเพจเราเลยนะครับ เอาล่ะอันสุดท้ายนี่นะครับของของเรื่องของการจัดการเงื่อนไขเนี่ย ก็คือ เราเองเราจะต้องกำหนดนะครับว่า เราจะจัดส่ง นะฮะมีค่าจัดส่งไหมระยะเวลาระยะทางที่จะส่งเนี่ย แค่ไหนฟรีนะแค่ไหนบวกหรือว่ารอบที่จะส่งนะครับจะรอบกี่กี่วันกี่ชั่วโมงไหนยังไงก็ตามเนี่ยลงไปนะครับเงื่อนไขตรงนี้ คุณใส่ได้ยาวเลยนะครับใส่ได้ยาวเลยอาจจะใส่ได้มากกว่าเรื่องเงื่อนไขธรรมดาก็ได้ นะครับ ผมผมไม่รังเกียจนะครับที่คุณจะ ใส่ไปว่าสั่งทางไลน์ก็ได้สั่งทางโรบินสันก็ได้ เรามีพื้นที่ตรงนี้ให้คุณใส่อะไรที่อยากจะใส่นะครับแต่ไม่ต้องใส่รายการอาหารนะครับเพราะว่ารายการอาหารเนี่ยเดี๋ยวเขาแตะข้างล่างเนี่ยเขาไปเห็นของจริงโอ้โห หลายๆท่านนะครับที่ผมเห็นทำการตลาดใน Facebook เนี่ยใส่รายการอาหาร ยี่สิบสามสิบ รายการนะครับ มาใช้แอปนี้นะครับมันฟรี แล้วก็เวลาคุณใส่รูปแล้วกันขยันถ่ายรูปแล้วเอามาใส่แล้วกัน แล้วก็ใส่ราคา เวลาเขาสั่งระบบกลไกมันจะเหมือนกับสั่งผ่านแอปแอป Delivery ทั่วๆไปนะครับ ส่วนเรื่องของธนาคารอันนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่า ระบบที่ผมวางไว้เนี่ย ต้องโอนเงินให้ร้านค้าก่อนเขาถึงจะทำ นะฮะเพื่อความชัวร์เพราะว่าให้ไปเก็บหน้าร้านหรือว่า ให้ไรเดอร์ออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ทำนะครับ เราไม่ทำ เราจะเป็นวิธีการที่ทำให้ร้านค้าเนี่ย ขายง่ายนะครับ ระบบง่ายไม่สับสน ทุกอย่างไว้วางใจด้วยการโอนเงินก่อน นะครับ ก็มาจบกันแล้วนะครับ ส่วนเรื่องไอคอนตรงนี้นะครับที่เป็นเอ่อ เรียกว่าเป็น คิว อาร์ code นะครับของธนาคาร ถ้าเราเอา คิว อาร์ code ของธนาคารมาใส่ก็เปลี่ยนรูปนี้ไปนะครับ การ คิว อาร์ code ธนาคารมาใส่ก็คือ ไป capture นะครับ ไว้ในเครื่อง แล้วก็กดปุ่มตัวนี้นะฮะ เปลี่ยนรูป <coughs> พอเปลี่ยนรูปปุ๊บ ก็จะเป็นรูปที่คุณเปลี่ยนเข้ามาใส่นั่นเอง ก็จะจบในคลิปที่สองนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เรื่องของการเปลี่ยนรูปเนี่ยมาดูกันแบบเต็มๆในคลิปที่สามนะครับ